Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้กลับมาที่หนังสือเล่มนี้นะครับ Getting Back to Happy ของคุณ Mark and Angel Chernoff นะ ก็ คล้ายๆเล่มก่อนนะ ที่ผมจะกลับมา ที่หนังสือเล่มนี้แล้วก็หยิบบางบทเอามาเล่าเอามาชวนคุยนะครับ แต่ก็จะไม่ได้รีวิวยาวให้มันจบทั้งเล่มเลยทีเดียว จริงๆเล่มนี้เนี่ยเคยรีวิวแบบสั้นๆ แล้วก็จบหนึ่งตอนมาแล้ว แต่ว่าไอ้ที่เจาะลึกแบบนี้จะค่อยๆทยอยมานะ วันนี้บทที่ผมจะหยิบเข้ามาชวนคุยเนี่ยก็คือ จะทำยังไงให้คนอื่นเนี่ยเขาปฏิบัติตัวดีกับเรา เออ เราจะมีวิธีไหนที่จะแบบเคยเจอไหมว่าทำไมคนนั้นทำไม่ค่อยดีกับเราเลยทำให้เราทุกข์ทำให้เราไม่มีความสุข แต่เราสามารถบริหารจัดการอะไรได้บ้างไหมนะครับ อันแรกเลยเขาบอกว่าก็ต้องบอกเขาครับ บางทีคนบางคนเนี่ย เอ่อ เขาทำอะไรที่มันไม่ดีกับเราเนี่ยอาจจะเกิดจากการที่เขาไม่ตระหนักรู้ก็ได้ คือถ้าเป็นเคสนั้นเนี่ยวิธีการแก้คือการต้องบอกเขา ผมยกตัวอย่างนะที่นอกเหนือจากหนังสือนะ เช่น บางคนชอบล้อเราบางเรื่องอะ เราไม่ชอบเลย แต่สำหรับเขาเนี่ยเขาคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเล็ก แล้วก็ไม่ใช่เป็นประเด็นที่เราจะต้องมาโกรธอะไรเงี้ย คือเขาไม่ได้คิดเลยแล้วกัน เขาก็จะมาขำๆขำๆขำๆแต่ว่าตัวเราทุกข์ไง มันอาจจะเป็นปมด้อยเรา มันอาจจะเป็นสิ่งที่เราแบบ กังวลใจอ่ะ คือพอพูดทีเราก็จิตตกที พูดทีจิตตกที บอกเหอะ เฮ้ยเพื่อน สมมติเป็นเพื่อนนะ ไอ้เรื่องนี้เราขอได้ป่ะ เรารู้สึกไม่ค่อยดีว่ะ เวลา เธอมาบอกเราแบบนี้ เรา เราไม่ค่อย ไม่ค่อยแฮปปี้ บางคนจะบอกก็บอกแล้วมันก็ยังไม่ยอมเลิก อันนั้นอีกเรื่องนึงละ ถ้าบอกแล้วไม่เลิกแปลว่าเขาจงใจละ เขาอยากจะแกล้งเราก็อีกเรื่องนึงละ แต่ แต่หลายครั้งเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาจงใจ เขาบอกเฮ้ยหรอ ขอโทษทีไม่คิดว่าจะซีเรียส เออ งั้นเราไม่เอา เราไม่คุยเรื่องนี้แล้ว มันก็แทนที่จะต้องมาทนทุกข์อีกเป็นปีๆเนี่ยสบายเลยนะครับ ก็บอกเขาครับว่าเราชอบอะไรไม่ชอบอะไร แต่ก็ไม่ใช่ว่า too sensitive อะ คือไม่ได้ เธอนี้พูดก็ไม่ได้ เธอนั้นพูดไม่ได้ คือถ้าเกิดคุณแบบทุกอย่างที่เขาพูดไม่ได้หมด เขา เขาก็เลิกคบคุณแค่นั้นเอง <laughs> คือ คือสุดท้ายมันพูดอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ใช่ว่าต้องเงียบทนไว้อย่างเดียวนะฮะ อันที่สองเนี่ยคือ คุณอยากให้คน treat คุณหรือว่าปฏิบัติตัวต่อคุณดีเนี่ย อย่างแรกที่คุณต้องทำคือคุณต้องรู้สึกว่าตัวเองอะ เป็นคนที่มีคุณค่าคู่ควรกับการถูกปฏิบัติที่ดี พูดง่ายๆว่าเราต้องรักตัวเองเยอะๆก่อน ถ้าเราไม่รักตัวเองนะ เราดูเราแม้กระทั่งดูถูกตัวเองนะ แล้วคุณจะไปคาดหวังให้คนคนอื่นมารักคุณ แล้วก็ respect หรือว่าให้ความเคารพคุณเนี่ย ผมคิดว่ายาก ก็ตัวเองยังไม่เคารพตัวเองเลยสมมุตินะเราบอกกับตัวเองตลอดเวลาว่าฉันมันโง่ฉันมันเฮงซวยฉันมันโง่ฉันมันเฮงซวย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคนอื่นเขาปฏิบัติตัวกับเราเขาก็รู้สึกว่าไอ้คนนี้มันโง่มันเฮงซวยอ่ะเพราะว่ามันก็ยังพูดกับตัวเองเลยว่ามันโง่มันเฮงซวย เพราะฉะนั้นเวลาเขาปฏิบัติกับเราก็ปฏิบัติเหมือนกับคุณเป็นคนโง่อ่ะถูกปะ ก็ก็ตัวคุณ ยังทำยังยังเชื่อเลยว่าตัวเองโง่อ่ะแล้วคุณจะไม่คิดว่าคนอื่นเขาจะไม่เชื่อได้ไงอ่ะ ผมไม่ได้บอกว่าเราต้องอวดฉลาดคือคือทุกอย่างเนี่ยมันไม่ใช่ extreme หรือว่ามันไม่ได้สุดโต่งไปทางใดทางหนึ่ง แต่ว่าเราต้องรักตัวเองก่อน ว่า เราเนี่ยมันมีคุณค่านะเราเป็นมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกันนะเรามีคุณค่าที่คู่ควรกับการเคารพไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ถ้าเราทำตัวเองขึ้นมาแบบนั้นหรือเราเรามีเรามีความเชื่อแบบนั้นเนี่ย ผมคิดว่าโอกาสที่คนอื่นเขาจะ respect เราเขาจะเกรงใจเรามันก็จะสูงขึ้น ใช่อีกแหละมันก็มีผมเชื่อแล้วแต่คนอื่นก็ยังไม่เกรงใจมันก็มีไงแต่นั่นเป็นอีกเคสหนึ่งละ เคสตอนแรกก็คือคุณต้องเชื่อก่อนเพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่เชื่อนะ คนอาจจะไม่เกรงใจคุณเลยคุณเชื่อคุณยังมีโอกาสที่บางคนก็อาจจะยังไม่เกรงใจคุณอยู่อีกเหมือนเดิมแต่ก็จะมีบางคนก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย ไอ้คนนี้เขาก็เขาก็มีเกียรติมีศักดิ์ศรีของเขาเหมือนกันนะ นะครับเพราะฉะนั้น รักตัวเองเยอะๆนะครับรักตัวเองเยอะๆอันที่สาม ที่เมื่อกี้ผมพูดเป็นเคสที่บอกว่าแต่ผมทำแล้วอ่ะผมก็รักตัวเองแล้วคนก็ยังมาดูถูกผมคนก็ยังมาว่าผมมันก็ยังมาบูลลี่ผมหรือว่าผมก็บอกเขาแล้วนะผมไม่ชอบให้ถูกบูลลี่ข้อแรกอ่ะ เขาก็ยังมาบูลลี่ผมยังมาแกล้งผมอะไรเงี้ยให้ผมทำไง ลองใช้วิธีสามครับ อยู่ห่างจากเขาไปเลย คือมนุษย์บางอย่างมันมันไม่ว่าเราจะทำยังไงมันก็จะจะแกล้งเราอยู่ดีอ่ะ ถ้าเป็นไปได้นะ อยู่ห่าง ซึ่งถ้าเป็นไปไม่ได้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งอีกคือคือคือชีวิตมันก็ไม่ได้ง่ายนะแต่ว่าเราก็ต้อง explore ไปหนึ่ง สอง สาม สี่ คือสำรวจไปเรื่อยๆอยู่ห่างแปลว่าถ้าเป็นเพื่อนนะ ก็ก็อย่าไปคบคนนี้อย่าไปอยู่ใกล้คนนี้ให้คนนี้มันมันทำอะไรก็อย่าไปอย่าไปร่วมสังคายนาด้วย ไปทำที่อื่นไปหาเพื่อนเยอะแยะครับโลกนี้มันไม่มันไม่จำเป็นจะต้อง จะต้องอยู่กับคนนี้เท่านั้นเนี่ยใช่ไหม ทำแบบนี้ตัวเราก็จะรู้สึกดีขึ้นเองโดยธรรมชาตินะครับโดยธรรมชาติ ถ้าเรายังคงไปลุยกับเขาไปทำอะไรร่วมกันกับเขาเราก็จะโดนบูลลี่โดนอะไรหลายๆอย่าง ซึ่ง ซึ่งถ้าใครจะเลือกทำก็ได้นะครับแต่ว่าก็ก็คงไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่นะครับ เราก็เรียกคนกลุ่มพวกนี้ว่าพวก toxic อ่ะพวกแบบ เป็นพิษอ่ะนะครับบางอย่างมันอาจจะไม่ได้เป็น physical เหมือนบูลลี่มาต่อยมาเตะเรานะแต่ว่ามันใช้คำพูดอ่ะ ที่แบบเชือดเฉือนดูถูกดูหมิ่น ก็อย่าไปฟังนะครับอย่าไปฟังวิธีการก็คือเดินออกมาหรือว่าอย่างที่บอกหลบได้หลบ ถ้าหลบไม่ได้ก็ก็จะยาก อันถัดมาครับ เขาบอกว่า ถ้าเป็นไปได้เราอย่าร่วมวงไปดราม่ากับใครกับใคร เอาออนไลน์ก่อนนะ ไอ้พวกกระทู้ที่มันแบบดราม่าหนักๆอย่าอย่าเข้าไปบ่อย ผมรู้ครับมันอดไม่ได้หรอกมันสนุก โอ้ยมันด่ากันเป็นไงล่ะจับโป๊ะแตกได้เลยอะไรเงี้ยดูสนุกแหละแต่ว่าทำบ่อยๆสุขภาพจิตเราเสีย ดึงดึงตัวออกมาครับ อย่าไปจมอยู่กับดราม่ามาก ถ้าไม่ใช่ออนไลน์ ประเภทซุบซิบนินทา ส่วนตัวนะ อย่าไปอย่าไปแหมจะบอกอย่าไปซุบซิบนินทา ผมเชื่อว่าทำได้ยาก เพราะว่าหลายคนมันอดไม่ได้จริงๆอย่าอย่าไปบ่อยเอออย่าไปอยู่ในวงแบบนั้นบ่อยๆ ส่วนตัวผมมีไหมมีแหละ ทุกคนก็มีแหละที่แบบว่าเฮ้ยแกแกรู้ป่ะเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีหลุดมาหาเรามั้งอะใช่ป่ะไอเราจะแบบว่าแหมจะทำตัวแบบเออขอโทษนะครับ ผมไม่ไม่นินทาใครครับอะไรเงี้ยคงไม่มีใครคบอ่ะนะก็ก็มีได้นิดหน่อยไม่เป็นไร แต่ผมเคยเห็นบางคนเนี่ยคือทั้งวันเนี่ยเห็นจริงๆนะ ตอนเช้าเดินไปเจอเมาส์กับเรื่องคนเนี้ยผมผมไปทำงานเสร็จกลับมาเที่ยงยังเจอเมาส์อยู่เรื่องเดิมเลย <laughs> ผมไม่จบอีกเหรอเรื่องคนนี้มันเยอะมากจริงๆเหรอ คือแบบมาราธอนน่ะไม่ไหวนะ อย่างเงี้ยคือชีวิตคุณก็จะแบบว่า toxic แล้วผมบอกได้เลยนะ ถ้าเกิดคุณคุณอะไรนะ คุณอยู่ในกลุ่มที่คนชอบนินทา สุดท้ายอ่ะตัวคุณเองอ่ะจะต้องถูกเป็นหัวข้อในการนินทาแน่นอน เชื่อไหมล่ะ เพียงแต่ตอนนั้นเขาไม่นินทาคุณเพราะคุณอยู่ในวงไง บางคนบอกนินทาไปนินทามาไม่กล้าลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำเลย เพราะกลัวโดนเนี่ย เอาจริงๆ ผมว่าถ้าเกิดคุณอยากให้คนอื่น treat คุณดีเนี่ยคุณอย่าไปไปไปสุมหัวนินทาคนอื่นครับ แล้วอันนี้ไม่ได้ไม่ได้พูดถึงว่าถ้าเจ้าตัวรู้อีกนะ ถ้าเจ้าตัวรู้อีกเขาก็จะเกลียดคุณอีกถูกป่ะ อ๋อมึงด่ากูเหรออะไรเงี้ยมันก็ก็วนเวียนกันแบบนั้นน่ะ แล้วก็นินทากันไปนินทากันมา มันก็ก็เราจะเข้าไปอยู่ในวงการแบบนั้นทำไม เออ เอางี้แล้วกัน ถ้าหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงแล้วกัน ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ทำให้มันน้อยที่สุดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคุณแบบอยากให้คนอื่น treat คุณดี คุณไม่อยากให้คนอื่นนินทาคุณใช่ป่ะ เอาตรงๆ ถ้าไม่อยากคุณก็อย่านินทาคนอื่น หรือถ้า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 คุณอดไม่ได้คุณนินทาก็เอาให้น้อยสุด คนอื่นก็จะนินทาคุณเหมือนกันแต่ก็นินทาน้อยสุดเหมือนกันใช่ป่ะ อันถัดไปครับ อยากให้ใครเขา treat คุณดีเคารพตัวคุณ คุณต้องเป็นตัวของตัวเอง คุณสังเกตคนที่เป็นตัวของตัวเองเนี่ยนะ จะเป็นคนที่คนอื่นเขาจะให้ความเคารพมากกว่าคนที่แบบ จะเรียกว่าเปลี่ยนไปเอาใจคนนู้นทีคนนี้ที ไม่มีหลักการใดๆทั้งสิ้น คนนั้นพูดแบบนึงฉันก็จะทำ คนนี้พูดแบบนึงฉันก็จะทำโน่นนี่นั่น คุณทำทำตัวแบบนี้ไม่มีใครเคารพคุณหรอก คุณกลายเป็นเหมือนกับไม้หลักปักขี้เลนอ่ะที่เขาบอกอะว่า เดี๋ยวเขาพูดซ้ายทีฉันก็ซ้ายด้วย ขวาทีฉันก็ขวาด้วย ไม่มีความเห็นเป็นของตัวเอง ไม่มีเป็นตัวตนเรา คือมันจะมีคนบางประเภทที่แบบ เราต้องพยายามทำตัวให้คนอื่นเขารักเราเท่านั้นอะไรเงี้ยฉันก็จะ อวยแบบ โอ้ยสุดฤทธิ์สุดเดชเลยว่าดีจังเลยสุดยอดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆมันไม่ได้ตรงกับ value ของเราไม่ได้ตรงกับความคิดของเรา สุดท้ายเนี่ยเราเราทำตัวแบบนั้นมากเราก็รู้สึกโดน abuse อะโดน โดนกดดันมันไม่ใช่ตัวตนเราอะนึกออกไหมเราก็เสแสร้งอะ แล้วคนที่อยู่กับการเสแสร้งตลอดเวลาเนี่ยผมคิดว่าคงเป็นคนที่ ที่มีความทุกข์เยอะนะ ผมเคยเจอครับเคสหนึ่ง คืออันนี้นินทา ผสมเรื่องนินทาเนี่ย เอ่อนินทาหัวหน้าครับ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้เป็นเพื่อนผมโดยตรงนะเดี๋ยวคนฟังบอกเฮ้ยนินทาเราว่า <laughs> ไม่ใช่นะอ่าเป็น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 เรื่องของคนที่รู้จักคนหนึ่งแล้วกัน เขานินทาหัวหน้าแบบอยู่กินข้าววันนะ พอตอนกินข้าววันเนี่ยคือสุมหัวนินทาอย่างเดียวเลย หัวหน้าเลวหัวหน้าไม่ดีเฮงซวยโคตรเกลียดมันเลยนู่นนี่นะพูดอยู่คนเดียวเลยนินทาไอ้คนอื่นเขาพยักหน้าเพราะว่าเขาทำงานคนละฝ่าย อ๋อเหรอเขาเขาขนาดนั้นเลยเหรอเออใช่ ทุกเที่ยงกินข้าวที่ไรก็จะมีเรื่องหัวหน้าที่ตัวเองไม่ชอบเนี่ยมาเมา วันหนึ่งครับ พี่คนนี้เขาไม่มามั้ง พี่คนนี้ที่เขาชอบนินทาหัวหน้าเนี่ยไม่มา ไปไหนรู้ป่ะ คนถามไปถามมานู่นครับ คือหัวหน้าเขาจัดงานอะไรไม่รู้อะที่ที่บ้านเขาอะคนนี้เสนอตัวไปช่วยเลยคือแบบพี่หนูช่วยหนูรักพี่มากเลยแบบพี่แบบดีมากอะคือแบบ ไปเป็นหัวหน้าอันประสุดประเสริฐอะไรเงี้ย เอ่อ <laughs> ไม่รู้พูดไงแบบอ๋อเหรอ <laughs> งงคือแบบอารมณ์แบบนี้ผมคิดว่ามันมันมันไม่มันมันมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแบบนี้แล้วคุณคิดว่าคนแบบนี้จะถูกทรีตดีไหม ผมว่าไม่หรอกแม้ทั้งกลุ่มเพื่อนที่กินข้าวตอนเที่ยงเขาก็รู้สึกว่า โอ๊ยนี่เชื่อไม่ได้แล้วแหละคือดูแล้วแบบ ไหนบอกว่าเกลียดสุดฤทธิ์สุดเดชนี่คือเสนอตัวไปช่วยแบบว่าเต็มที่แล้วเอาเข้าจริงเนี่ยเวลาเขาคุยกับหัวหน้าเขาอาจจะเอาเรื่องพวกเราไปเมาส์ด้วยก็ได้นะว่าเกลียดมันเนี่ยไม่อยากไปกินข้าวกับมันเลยก็มีมีสิทธิ์คนจะมีสิทธิ์คิดแบบนี้ป่ะคือปากกับใจไม่ตรงกันอีกต่างหาก แล้วก็ตัวตนไม่รู้เลยว่าตัวตนของคนคนนี้เป็นยังไงนะครับเขาก็อาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำนะเพราะว่าเขาก็จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาใครมีอำนาจเขาก็จะเลียนแบบอะไรเงี้ย คือโอ้ลำบากนะผมก็ไม่รู้นะบางคนก็อาจจะชอบทำก็ได้ เอ่ออีกเรื่องครับ หลีกเลี่ยงความไม่ซื่อสัตย์ ความไม่จริงใจ คือถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ไม่ซื่อสัตย์คุณเป็นคนที่ไม่จริงใจเนี่ยคุณอย่าไปคาดหวังว่าคุณจะได้รับความซื่อสัตย์หรือความจริงใจจากคนอื่นกลับมา คุณเป็นคนที่ชอบโกหก คุณคุณทำทุกอย่างไม่ดีเนี่ย คุณอย่าคาดหวังว่าแล้วคนอื่นทำไมมาโกหกเรา ก็พี่เล่นโกหกเขาซะขนาดนั้นน่ะพี่จะไป expect อะไรจากเขาอ่ะใช่ปะพี่จะไปคาดหวังอะไรจากเขาอ่ะ เอ่อสำหรับผมนะผมว่าเรื่องนี้ ไม่ควรทำเลยนะครับ เรื่องที่มันเป็นการโกหกหลอกลวง นี่เราไม่ได้พูดถึงเรื่องกฎผิดกฎหมายนะเรื่องนั้นมันมันมันไม่ควรทำอยู่แล้วแต่ว่าเรื่องที่แบบ ไม่ไม่จริงใจกันอะ สำหรับผมเนี่ยผมยังยังคิดว่าคนไม่ชอบกันแล้วบอกกันตรงๆเนี่ยยังดีกว่าคนที่แบบว่า โอ้ยเราชอบนายมากเลยนายเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีกับเราแต่ว่าแทงข้างหลังโอ้โหว่ามันไม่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  work เลยถ้าเกิดคุณจะไม่ชอบเขานะคุณคุณไม่คุยกับเขาดีกว่า ก็ไม่ชอบบางคนมันชะตาไม่ถูกกันทำไงได้อะคุณก็แค่เดินเดินออกมาจากตรงนั้นน่าจะดีกว่าที่จะแบบ โอ้สุดยอดอะไรเงี้ยมันไม่จริงใจอ่ะ ผมว่านะเออถึงแม้ว่าบางทีมันอาจจะดูสะใจก็ได้นะว่าเออมันเชื่อเราเว้ย เนี่ยเราแก้แค้นมันแต่แต่แต่สำหรับผมผมว่า คนอื่นมองคุณไม่ดีแน่นอนครับถ้าคุณเป็นคนแบบนี้ต่อให้คนนั้นเป็นคนเลวจริงๆนะอะสมมุติว่าคนนั้นคนเลวแต่คุณแกล้งไปทำดีกับเขาทำนู่นนี่นั่นแล้วตอนหลังก็เอาเขามาด่าลับหลังเนี่ย คนอื่นก็มองคุณแบบนั้นนะมองคุณว่าโอ้โหมันโคตรจะ น่ากลัวเลยคนผู้ชายคนนี้หรือผู้หญิงคนนี้น่ากลัวมากอะ ระวังครับแล้วไม่มีใคร treat คุณดีแล้วมีอะไรเขาไม่ไว้ใจคุณแน่นอน นะ อันสุดท้ายที่คุณต้องระวังนะครับถ้าถ้าไม่อยากให้ใคร treat คุณหรือว่าปฏิบัติตัวกับคุณไม่ดีก็คือ อย่าให้ความโกรธมาครอบงำคุณ ความโกรธนี่ตัวอันตรายเลยเพราะว่า เวลาเราโกรธแล้วเราขาดสติ เวลาเราขาดสติเรามักจะทำอะไรที่ มีเหตุผลน้อย เราทำอะไรที่เกินเบอร์ เกินเกินเกิน เกินสิ่งที่ควรทำไปเยอะเคยเจอไหมบางทีเนี่ยคนต่อยกันเนี่ยมันเรื่องที่มันไม่ควรต่อยเลยอะ เรื่องโคตรเล็กเลยอะแต่พอมันโกรธไงใช้คำพูดเสียดสีพูดไปพูดมาลุกขึ้นมาต่อยหน้ากันเลยกลายเป็นกลายเป็นเรื่องเป็นราวกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โต หัวลูกน้องด่าหัวหน้าสาเสียเทเสียจนโดนไล่ออกมีให้เห็นอยู่เรื่อยๆนะทั้งๆที่เรื่องมันอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องที่สมควรโดนด่าขนาดนั้นนะ แต่มันโดนความโกรธครอบงำไง มึงเลวมากอะไรเงี้ย หัวหน้าเขาไม่เอาไว้หรอกนะถ้าเกิดลูกน้องด่าหัวหน้าขนาดนั้น เอาง่ายๆนะทีมฟุตบอลเนี่ยผมเคยผมชอบอ่านหนังสือฟุตบอลเหมือนกันนะแต่ผมเชียร์ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ ผมเคยอ่านเคสของปีเตอร์ชไมเคิลซึ่งเขาเป็นคนที่เป็นโกที่เก่งมากในทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันมีนัดนัดหนึ่งเจอลิเวอร์พูลครับ ลิเวอร์พูลก็เป็นทีมฟุตบอลที่เป็นคู่แข่งของแมนยูคู่แข่งคนสำคัญของแมนยูเนี่ย นัดนั้นเนี่ยปีเตอร์ชไมเคิลเขาเหมือนกับเขาไม่ยอมเล่นลูกเลียดเลยอ่ะเขาเตะโด่งเดียวเตะโด่งเดียวแล้วก็ทำให้ลิเวอร์พูลบุกเข้ามาบุกเข้ามาได้เรื่อยๆจนสุดท้ายถ้าจำไม่ผิดลิเวอร์พูลตีเสมอแมนยูได้ แมนยูนำไปเยอะอ่ะแล้วก็โดนตีเสมอจนได้ โอ้ยพอเข้ามาในห้องแต่งตัวเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันซึ่งเป็นโค้ชเนี่ยก็ด่าชไมเคิลเละเทะไปหมดเลย แต่คนเรานะแต่ต่อให้โค้ชเป็นผู้ใหญ่กว่าเป็นหัวหน้าแต่มันขาดสติไง เอ่อปีเตอร์ชไมเคิลก็ด่ากลับเลยคือแบบจะต่อย เซอร์อเล็กเลยอะอารมณ์แบบนั้นเลยอะคือแบบ เหมือนกับ ไม่ยอมหรอกมึงมาด่ากูได้ไงอะไรเงี้ยด่าแบบสาเสียเทเสียเลย เซอร์อเล็กคือง่ายๆเลยนะครับคือรู้นะว่าชไมเคิลขาดสติแต่ว่าเขาบอกว่าเขาไม่สามารถให้นักเตะคนใดคนหนึ่งเนี่ยมาทำกริยากับเขาแบบนี้ได้เพราะนั้นเนี่ย เตรียมตัวย้ายทีมได้เลยต่อให้คุณเป็น ผู้รักษาประตูระดับโลก อยู่ในทีมเขาไม่แคร์นะ เพราะเขาบอกไม่งั้นเสียการปกครอง คือเขาปกครองใครไม่ได้ถ้าเขาปล่อยให้เรื่องนี้เกิดขึ้นได้แปลว่านักเตะคนอื่นก็จะด่าสวนกลับได้ตลอดเวลาแล้วเขาจะไปสอนใครได้ คุณต้องไป ซึ่งพอปีเตอร์ชไมเคิลเขาอารมณ์เขาสงบลงแล้วเนี่ยเขาก็ขอโทษนะ เขาเดินไปขอโทษเซอร์อเล็กนะ เซอร์อเล็กเขาบอกว่าเขาก็ รับคำขอโทษนะแต่คุณอยู่ไม่ได้ เอาบางคนบอกเอ๊ะผมผมไม่เคยเจอเคสที่ชไมเคิลเขา เอ่อ ออกไปแบบนี้นี่เขาหมดสัญญาแล้วเขาก็ได้แชมป์กับแมนยูสามแชมป์แล้วเขาออกไปไม่ใช่เหรอนี่เป็นชีวประวัติเขานะชไมเคิลบอก ก่อนที่เขาจะออกเนี่ยอันนี้อันนี้เล่าต่อไปนิดนึงในในเล่าแล้วนะก่อนที่เขาจะออกเนี่ยเขาก็เดินมาที่ทีมเนาะทีมก็ซ้อมอยู่อะ แล้วเขาก็บอก บอก นักเตะทุกคนในทีมว่าเขาเสียใจที่เขาทำแบบนั้นมันคือความโกรธของเขาแล้วมันเป็นการกระทำที่มันไม่เหมาะสมเลยเขาเสียใจกับทีมเขาบอกเขาขอโทษเซอร์อเล็กแล้วแล้วเซอร์อเล็กก็รับคำขอโทษเขาแล้วแต่ว่าเซอร์อเล็กบอกว่าเขาอยู่กับทีมนี้ไม่ได้เขาก็เดินมาขอโทษเพื่อนร่วมทีมทุกคน แต่แต่มีคนเล่าให้ฟังอีกเพราะนี่อันนี้คือปีเตอร์ชไมเคิลเขียนปีเตอร์ชไมเคิลไม่รู้แต่ว่ามีคนเล่าให้ฟังว่าตอนที่เขาไปขอโทษกับทีมอะเซอร์อเล็กได้ยินเซอร์อเล็กเห็น หลังจากนั้นเนี่ย เซอร์อเล็กให้อยู่ต่อ คงรู้สึกว่าเออคนนี้มันแบบใช้ได้อะคือมันแบบ คือเขาไม่จำเป็นต้องขอโทษทีมหรือเผลอๆอาจจะเอาเซอร์อเล็กมาด่ากับ กับเพื่อนร่วมทีมไม่ใช่ว่าหัวหน้าเฮงซวยอะไรเงี้ยแต่นี่มันไม่ใช่ไงมันรู้สึกว่ามันผิดจริงๆอะไรเงี้ยเขาก็อยู่ต่อจนก็กลายเป็นตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่กลับมานะ ก็อย่าทำให้เอาเอาความโกรธเนี่ยมาครอบงำตัวเราเองเพราะว่าถ้าครอบงำแล้วมันก็ขาดสติขาดสติก็จะเจออะไรแบบนี้ครับซึ่งซึ่งบางทีมันไม่คุ้มเลยนะบางอย่างเนี่ยเราแบบกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยเราโอ้โหพยายามมามาเป็นปีๆอย่างสมมติสมมติปีเตอร์ชไมเคิลเมื่อกี้อาจจะซ้อมมาไม่รู้กี่ปีกี่กี่พันกี่หมื่นวันน่ะกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ใช่ไหมแต่ด่าคำเดียวจบเลยอะนะครับ ดูไม่แฟร์นะแต่ว่าชีวิตมันเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นสรุปนะจะทำให้คนปฏิบัติตัวกับเราดีนะอันแรกนะบอกเขานะครับว่าเราชอบหรือไม่ชอบอะไรนะครับอันที่สองคือเคารพตัวเองนะครับเป็นคนที่ต้องเรียกว่า ต้องรักตัวเองก่อนนะครับจะให้คนอื่นเขา treat หรือว่าปฏิบัติตัวกับเราดีเราก็ต้องปฏิบัติตัวกับตัวเองดีด้วยนะอันที่สามคือหลีกหนีจากคนที่แบบพยายามบูลลี่เราพยายามดูถูกเรานะครับเดินออกมานะครับอันที่สี่คืออย่าไปร่วมดราม่าซุบซิบนินทาเยอะแยะนะครับอันที่ห้าก็คือเอ่อ เป็นตัวของตัวเองนะครับอย่าอย่าเป็นแบบ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไม่มีไม่มีความจริงใจไม่เป็นตัวของตัวเองนะครับ อันที่หกคืออย่า เ, เลิกเลิกทำอะไรที่มันไม่ซื่อสัตย์หรือไม่จริงใจนะครับอันและอันที่เจ็ดก็คืออย่าให้ความโกรธมาครอบงำคือคือบางครั้งความโกรธมันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่มันไม่ผิดหรอก มนุษย์เรามันต้องมีโกรธบ้างแหละ แต่อย่าให้มันครอบงำเรา เพราะว่าถ้าครอบงำเราเต็มที่นะเราจะขาดสตินะครับ ก็วันนี้คงประมาณนี้นะครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.